ไม่ซูม วิดีโอแล้ววิดีโอแล้ว ไอ้วิดีโอแล้ว เอ่อนี่รถของตาดัดครับ จะมาเล่นน้ำกับเพื่อนโดนชนมอไซค์ชนเล่นน้ำสงกรานต์ชนตูดหนีอีกต่างหาก ซวยไป วิดีโอครับวิดีโอครับ ไอโฟนนี่ไอโฟน อันนี้ของปลอม โดนน้ำไม่ได้ ไอโฟนไอโฟน เอาโชว์เต็ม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 
น้ำเย็นมาน้ำเย็นมาแล้ว
ไอโฟนหนีน้ำไอโฟนหนีน้ำ เอาซ้ายโชว์เต็มโชว์หนึ่งเต็มให้เต้นไม่ได้ไอ้ไอ้นี่ โชว์เต็มโชว์เต็ม เออีตะวันตกลุยน้ำ ชวนสาวๆแดนนะ
เฮ้ยนี่ดีกว่าคุณหาผม
ดันดันดัน เฮ้ย เอาโชว์เต็มนะ
โอ้ย
โอ้ย
ชนแก้ว
เออ
ลา
สองคนนี้เครื่องยังไม่มา จบแค่นี้สี่นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ